เทผลไม้ให้ยายเลยนะคะ งอมแล้วนะคะเก็บไม่ได้นะคะสามสิบตะกร้านะคะ ก็ควานเทให้เลยนะคะน้องยายเนาะ นอนนะคะ ไม่ได้ทานเลยนะคะเงียบมากๆนะคะ ก็ควานเทให้ยายไปหมดเลย เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้นะคะสามสิบตะกร้าเทหมดเลยยายนะคะ ยายทานไปเลยค่ะ เงียบเหงามากๆนะคะ งานต่อยอดก็ไม่มีแล้วยาย กินไปเลยนะกินก่อนนอนนะ ก็ไม่ควานก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ว่าเงียบเหงาจริงๆนะคะไลฟ์เป็นอาทิตย์แล้วนะคะไม่ได้เลยนะคะเงียบมากๆ จุกๆไปเลยนะคะสามสิบตะกร้านะคะเทให้ยายทานหมดเลยนะคะ เทไปเลยนะคะไม่มีใครป้อนนะคะ ไม่ควานทำการเทให้ยายนะเพราะควานยกไหวไหม เพราะว่ากล้วยเก็บไว้ไม่ได้แล้วนะคะ ยายดีใจนะคะได้ทานหล่นอยู่ในหวีหนึ่ง กล้วยงอหมดแล้วนะคะแม่ควานก็ เทให้ยายทานไปเลยนะคะ ว่าเก็บไม่ได้แล้วนะคะ สู้กันไปนะคะ ทานไปยายนะคะทานให้อิ่มเลยนะ ยายไม่ได้ทานผลไม้หลายวันแล้วนะคะได้ทานวันละตะกร้าสองตะกร้านะคะวันนี้ได้แค่หนึ่งตะกร้านะคะเมื่อวานได้สองนะคะเมื่อวานก่อนไม่ได้สักตะกร้าเลยนะคะ สู้กันเนาะนะคะ ขออนุญาตนอนเลยนะคะ ขออนุญาตจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ